หวัดดีครับข้าผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งใน โครงการโครงสร้างพื้นฐานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของไทย นั่นคือโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายที่ร่วมมือกับประเทศจีน ซึ่งจะเป็นเส้นทางหลักที่เชื่อมประเทศไทยกับจีนผ่านประเทศลาว และเปลี่ยนโฉมการเดินทาง การขนส่งและเศรษฐกิจของประเทศไปตลอดกาล โครงการนี้คืออะไร โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายเป็นโครงการที่ประเทศไทยร่วมมือกับ สาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงขนาดยาวกว่า 600 กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานครไปจนถึงจังหวัดหนองคายใกล้ชายแดนลาว เพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของจีนผ่าน สปป.ลาวและกลายเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายเชื่อมเอเชียทั้งหมดในอนาคต High Speed Rail ไทย China +1 โครงการนี้ประกอบด้วย 2 ระยะหลักคือ ระยะที่ 1 กรุงเทพมหานครนครราชสีมา ประมาณ 253 กิโลเมตร ระยะที่ 2 นครราชสีมาหนองคาย ประมาณ 357 กิโลเมตร Gov PR Thailand หากสำเร็จสมบูรณ์เส้นทางนี้จะเป็น รถไฟความเร็วสูงแห่งแรกของประเทศไทย ที่เชื่อมถึงชายแดนและเชื่อมต่อไปถึงระบบรถไฟของจีน ซึ่งสามารถเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพมหานครไปถึงจีนได้ในอนาคต High Speed Rail ไทย China จุดเริ่มต้นและการร่วมมือกับจีน เรื่องราวการพัฒนาเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2017 เมื่อรัฐบาลไทยและรัฐบาลจีนได้ทำข้อตกลงร่วมมือกันในการพัฒนาโครงการนี้ ภายใต้กรอบการขยายเครือข่ายโครงสร้างพื้นฐานระหว่างประเทศของจีน หรือที่เราคุ้นกันว่า โครงการ 1 แถบ 1 เส้นทาง Belt and Road Initiative High Speed Rail ไทย China เป้าหมายของความร่วมมือนี้คือ พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของไทยให้มีมาตรฐานสากล เพิ่มประสิทธิภาพการเดินทางและการขนส่งสินค้า เชื่อมระบบการขนส่งของไทยกับจีนและกลุ่มประเทศอาเซียน High Speed Rail ไทย China ซึ่งก่อนหน้านี้ไทยมีระบบทางรถไฟเป็นแบบทางรางรางกว้าง มิเตอร์เกจทำให้ความเร็วและความสะดวกยังจำกัด การมาของรถไฟความเร็วสูงจึงเป็นก้าวใหญ่ต่อระบบโลจิสติกส์และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ Reddit รายละเอียดของโครงการ โครงการนี้แบ่งออกเป็น 2 ระยะโดยแต่ละระยะมีสถานีและองค์ประกอบสำคัญดังนี้ ระยะที่ 1 กรุงเทพนครราชสีมา เส้นทางประมาณ 253 กิโลเมตร มีสถานีหลักได้แก่ สถานีกรุงเทพ กรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีดอนเมือง สถานีอยุธยา สถานีสระบุรี สถานีปากช่อง สถานีนครราชสีมา High Speed Rail ไทย China ระยะที่ 2 นครราชสีมาหนองคาย ประมาณ 357 กิโลเมตร มีสถานีหลักเช่น สถานีบัวใหญ่ สถานีบ้านไผ่ สถานีขอนแก่น สถานียโสธร สถานีอุดรธานี สถานีหนองคาย กอล์ฟ PR Thailand นอกจากนั้นยังมีแผนสร้างศูนย์บริการขนส่งสินค้าแบบครบวงจร ที่หนองคายซึ่งจะช่วยลดต้นทุนการขนส่งและอำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการไทยเชื่อมการค้ากับลาวและจีนได้ง่ายขึ้น กอล์ฟ PR Thailand ประโยชน์ที่ไทยจะได้รับ โครงการนี้จะสร้างประโยชน์ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคมและยุทธศาสตร์ดังนี้ การเดินทางรวดเร็วขึ้นอย่างมาก จากเดิมที่ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเดินทางจากกรุงเทพภาคอีสาน รถไฟความเร็วสูงจะทำให้เวลาเหลือเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น Southeast Asia Infrastructure ขยายโอกาสด้านธุรกิจและการค้า การเชื่อมต่อกับระบบรถไฟของจีนและ สปป.ลาวจะทำให้การส่งออกสินค้าเช่นผลไม้ไทยและสินค้าเกษตรอื่นๆ เข้าสู่ตลาดจีนได้สะดวกขึ้นอย่างมาก อาเซียน Access ผลักดันการท่องเที่ยวในภูมิภาค เส้นทางนี้จะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเดินทางได้ง่ายขึ้น สนับสนุนการเติบโตของธุรกิจโรงแรม ร้านอาหารและบริการในภาคอีสานของไทย High Speed Rail ไทยไชน่า เพิ่มศักยภาพโลจิสติกส์ของประเทศไทย เมื่อเสร็จสมบูรณ์ไทยจะมีตำแหน่งสำคัญในการเป็นศูนย์กลางการขนส่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Bangkok Post ความคืบหน้าและกำหนดการ ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างการก่อสร้าง ระยะที่ 1 กรุงเทพนครราชสีมาอยู่ระหว่างการดำเนินงานมีความคืบหน้าเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐาน ระยะที่ 2 นครราชสีมาหนองคายได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีและอยู่ในขั้นตอนขององค์การเตรียมการออกแบบ และประกวดราคา High Speed Rail ไทยไชน่า กอล์ฟ PR Thailand สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารัฐบาลไทยคาดหวังว่าทั้งเส้นทาง จะเปิดให้บริการได้ภายในปี 2030 ซึ่งแม้จะล่าช้าจากแผนเดิมแต่ถือว่ายังเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่อง รอยเตอร์ ปัญหา และความท้าทาย แม้โครงการนี้จะเป็นก้าวสำคัญแต่ก็เผชิญกับอุปสรรคหลายด้านเช่น ความล่าช้าในก่อสร้าง มีความล่าช้าจากปัญหาเรื่องการจัดที่ดิน และข้อขัดแย้งด้านการเงิน ซึ่งทำให้แผนงานบางช่วงต้องขยายเวลาออกไป Laotian Times ความปลอดภัยในการก่อสร้าง เมื่อเร็วๆนี้เกิดอุบัติเหตุสำคัญในพื้นที่ก่อสร้าง ซึ่งบางพื้นที่มีการเกิดอุบัติเหตุจากเครนก่อสร้างที่ล้มลงบนขบวนรถไฟ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องทบทวนมาตรการความปลอดภัยอย่างเข้มงวด AP News การประสานงานระหว่างประเทศ การเชื่อมต่อระบบกับเครือข่ายของลาวและจีน ต้องอาศัยการประสานงานทางเทคนิค ระบบมาตรฐานและความร่วมมือระดับสูงอย่างต่อเนื่อง High Speed Rail ไทยไชน่า ความหวังและภาพอนาคต แม้จะมีอุปสรรคแต่โครงการนี้คือสะพานเชื่อมความเจริญสำหรับประเทศไทย ในอนาคต การเดินทางระหว่างภูมิภาคจะรวดเร็วและสะดวกกว่าเดิม นักท่องเที่ยวจีนสามารถเดินทางสู่ไทยได้ง่ายยิ่งขึ้น สินค้าของไทยจะเข้าถึงตลาดจีนได้ไวและมีต้นทุนต่ำ ไทยจะเป็นศูนย์กลางการเดินทางเชื่อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับจีน โดยสรุปแล้วรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคายคือหนึ่งในหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์พัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาวของประเทศ สรุป โครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูงแห่งแรกของไทย เชื่อมไทยกับจีนผ่านลาว เปลี่ยนการเดินทางและการขนส่งของประเทศ มีผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจอย่างมหาศาล และยังมีความท้าทายที่ต้องร่วมกันแก้ไข ถ้าคุณอยากติดตามความคืบหน้าของโครงการนี้เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามแชร์และคอมเมนต์ด้านล่าง เราจะนำข่าวสารความรู้และเรื่องราวดีมาเสนอให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องครับ ค่ะ หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ สคริปต์แบบนำมาทำสำหรับข่าว หรือเวอร์ชั่นที่ยาวกว่า 7 นาทีบอกได้เลย